สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องนมแม่นะคะ หลายต่อหลายคนนะคะคงจะคุ้นหูคำนี้นะคะ ว่านมแม่เนี่ยถือว่าเป็นนมที่มีสารอาหารครบถ้วนค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่านมแม่เนี่ยมีสารอาหารครบถ้วนจริงๆค่ะ เนื่องจากมีทั้งโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต มีทั้งสารที่เพิ่มในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ สารอาหารเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อทารกแรกเกิดมากเลยค่ะ เนื่องจากมีงานวิจัยบอกได้ว่านะคะ ทารกที่ได้รับนมแม่นะคะ จะช่วยลดโอกาสในการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนะคะ ได้ดีกว่าทารกที่ได้รับนมผสมค่ะ ประโยชน์ของนมแม่นะคะ ที่มีต่อทั้งทารกแล้วก็ต่อมารดาเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพูดถึงประโยชน์นมแม่ที่มีต่อมารดากันก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็จะทำให้มารดาเนี่ยคุมกำเนิดโดยธรรมชาตินะคะ เนื่องจากจะทำให้ประจำเดือนนะคะ มาช้าลงค่ะ ข้อสองนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักของมารดานะคะ ที่เพิ่มสูงในช่วงระยะตั้งครรภ์นะคะ ลดลงมาสู่สภาวะปกติได้ดีค่ะ ข้อสามนะคะ ช่วยลดในการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ ข้อสี่นะคะ ในมารดาที่มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็จะทำให้มีอาการที่ดีขึ้นหลังคลอดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะทำให้มารดาเนี่ยลดโอกาสในการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะ ในวัยหมดประจำเดือนอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของนมแม่นะคะ ที่มีต่อทารกค่ะ มีทั้งหมด สี่ข้อหลักๆเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ กระตุ้นระบบทางเดินอาหารแล้วก็ลำไส้ค่ะ เนื่องจากนมแม่นะคะ ดูดซึมได้ง่าย แล้วก็ย่อยง่ายค่ะ ก็จะทำให้ทารกได้รับสารอาหารที่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลดโอกาสในการเกิดลำไส้เน่าตายได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ลดโอกาสในการเกิดการติดเชื้อในระบบต่างๆนะคะ เนื่องจากในนมแม่นะคะ ยังมีเม็ดเลือดขาวค่ะ แล้วก็สารต้านภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ที่มารดาจะส่งมอบไปยังทารกค่ะ ทำให้ป้องกันการติดเชื้อได้ทุกระบบเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ยังช่วยป้องกันแล้วก็ลดความรุนแรงของโรคต่างๆที่ทารกเป็นได้นะคะ ข้อที่สุดท้ายนะคะ ช่วยกระตุ้นทั้งระบบประสาทแล้วก็สมองของทารกค่ะ เอาละค่ะ มาถึงเรามาพูดกันถึงการบีบเก็บน้ำนมอย่างไรให้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อทารกค่ะ มาพูดถึงเรื่องการบีบเก็บน้ำนมนะคะ หนึ่งล้างมือให้สะอาดค่ะ
สิ่งแรกก็คือ
ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะช่วยลดเชื้อที่จะนำไปสู่การถ่ายทอดไปยังทารกได้นะคะ คือเราจะต้องล้างมือทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนค่ะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ จะต้องมีการเตรียมสำลีอย่างน้อย สาม ก้อนนะคะ ชุบน้ำต้มสุกแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณหัวนมค่ะ โดยการทำความสะอาดนะคะ จะต้องมีการวาดคล้ายๆกับรูปก้นหอยนะคะ เป็นวงออกไปค่ะ สาม สำลีสามก้อนนะคะ คือสามรอบค่ะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ วางมือเป็นรูปตัว ซี นะคะ แล้วก็วาดทาบแบบนี้เลยนะคะ ห่างกันที่หัวนมนะคะ อย่างน้อย สาม เซนค่ะ แล้วก็บีบตามจังหวะนี้เลยนะคะ กด บีบ แล้วก็คลายค่ะ เป็นจังหวะนะคะ นานอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ จนเกลี้ยงเต้านะคะ
เก็บน้ำนมด้วยเครื่องปั๊มนะคะ เครื่องปั๊มก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ เป็นเครื่องปั๊มที่แบบใช้มือกับเครื่องปั๊มที่เป็นแบบใช้ไฟฟ้านะคะ วันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างเครื่องปั๊มที่เป็นแบบใช้มือนะคะ ก็คือจะเรียกว่าเครื่องปั๊มแบบคันโยกนั่นเอง ลักษณะเป็นแบบคันโยกแบบนี้นะคะ ค่ะวิธีการใช้ก็คือเราก็ต้องเลือกกรวย ซึ่งแบบใช้ไฟฟ้ากับแบบใช้มือก็ต้องมีกรวยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องเลือกกรวยที่มีขนาดที่เหมาะสมกับเต้านมนะคะ พอเลือกได้แล้วเราก็นำกรวยนะคะ ไปแนบสนิทกับเต้านมเนาะ แล้วก็เอามือของเราเนี่ยนะคะ ห้าอันไปจับให้มันรู้สึกแน่นนะคะ แล้วเราก็ลองบีบคันโยกเนาะ สังเกตถึงแรงดูดที่ได้นะคะ เราก็จะบีบนมใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือวันหนึ่งประมาณ หกถึงแปด ครั้งต่อวันค่ะ หรือรู้สึกว่าเต้านมเกลี้ยงเต้าก็คือมีลักษณะนุ่มนะคะ ไม่มีการคัดตึงเต้านมเนาะ ถ้าสมมติว่าเราใช้เครื่องปั๊มนะคะ แรงดูดที่เราจะใช้ก็จะเริ่มในเรทที่ต่ำๆก่อน แล้วก็ค่อยปรับระดับนะคะ จนรู้สึกว่าเป็นระดับที่ไม่รู้สึกเจ็บในการดูดนะคะ พอดูดได้ตามปริมาณที่ได้แล้วนะคะ เราก็เอานมที่ได้นะคะ ไปใส่ในถุง ถุงของเรานะคะ เราก็จะเขียนชื่อนามสกุล วันที่เวลา ลำดับ แล้วก็ปริมาณนะคะ ก็จะใส่ในนี้ พอใส่ก่อนปิดนะคะ เราก็ต้องไล่อากาศออกไปนะคะ แล้วเราก็จะ <coughs> แล้วก็นมที่เราจะใส่ในถุงนะคะ ก็จะไม่รวมกันนะคะ นมที่ปั๊มคนละเวลากัน จะไม่รวมในถุงเดียวกันนะคะ พอเราจะไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เราก็วางในแนวราบนะคะ แนวราบจะเป็นแนวที่สามารถใส่ได้หลายอย่าง ได้หลายพื้นที่นะคะ ลดพื้นที่ในตู้เย็นได้เนาะ ต่อไปพอเราบีบเต้านมเสร็จแล้วนะคะ เต้าบีบนมเสร็จแล้ว เราก็เอาภาชนะ ภาชนะไปล้างนะคะ ถอดทั้งหมดไปล้าง ล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วก็เราจะฆ่าเชื้อด้วยวิธีการต้มในน้ำร้อนนะคะ ในน้ำร้อนหนึ่งร้อยองศาใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เอาไปตากให้แห้ง ไม่ควรเช็ดด้วยผ้าหรือทิชชู่นะคะ การเก็บนมนะคะ ก็จะเก็บ ถ้าสมมติว่าในอุณหภูมิห้องก็จะเก็บได้หนึ่งชั่วโมง ถ้าหนึ่งประตู ตู้เย็นแบบหนึ่งประตูก็เก็บได้สองสัปดาห์นะคะ ตู้เย็นแบบสองประตูก็เก็บได้ในสามเดือน ถ้าตู้แช่แข็งก็เก็บได้ในหกเดือนนะคะ ต่อไปในการขนส่งนะคะ การขนส่ง เราก็จะเอากระติกน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งข้างล่าง แล้วก็เอานมใส่ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามตามด้วยน้ำแข็ง ถ้าระยะทางไกลมากก็อาจจะโรยน้ำโรยเกลือหน่อยนะคะ เราไม่ระหว่างขนส่งนะคะ ไม่ควรทำให้นมละลายนะคะ ถ้าสมมติว่านมละลายก็สามารถเก็บได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ค่ะ วิธีการแนะนำการบีบนมก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ